สวัสดีครับ พบกับ Sportlism อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับเราก็จะมาพูดถึงเรื่องของวอลเลย์บอลสาวไทย ซึ่งก็เป็นรายการสำหรับ Asian Youth Games นะครับเป็นวอลเลย์บอลเยาวชนที่เราใช้ชุด ยู สิบเก้า โดยส่วนใหญ่แล้วก็มีอายุน้อยกว่านี้ นัดแรกเอาชนะเกาหลีใต้ได้สวยงามนัดนี้นะครับชิงที่หนึ่งกับทางฟิลิปปินส์ซึ่งเอาชนะทางเกาหลีใต้มาได้สามต่อสองก็ถือว่าเขาฝีมือไม่ธรรมดาเหมือนกัน ขณะที่ของไทยเราเนี่ยเมื่อวานที่เล่นกับเกาหลีใต้อาจจะยังดูกระท่อนกระแท่นกันนิดนึงนะครับเพราะว่าจังหวะจะโคนมันแปลกๆจริงๆมันก็มีเหตุและผลนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วตัวเซตสองคนเลยระหว่างบันทิตาคงนอกน้องผักกาดนะครับน้องบันทิตาคงนอกแล้วก็ทางกรกนกชาบำเหน็จเนี่ยถือว่าฝีมือดีพอกันแล้วก็อาจจะมีจุดแข็งคนละอย่างอย่างกรกนกเนี่ยก็มีจินตนาการเยอะมีความพลิ้วมีความสร้างสรรค์เกมส่วนน้องผักกาดเนี่ยก็มีจินตนาการเหมือนกันอาจจะน้อยกว่าแต่ว่ามีก็คือสามารถเล่นบอลแบบไฮบริดได้สามารถตบได้นะครับกรณีที่โดนฟรีบอลมาทางตัวเซตถ้าตัวเซตเล่นบอลแรกเนี่ยก็จะไม่มีเซตมีสิทธิ์เซตได้บอลสองแต่ทางน้องผักกาดก็สามารถเซตได้แต่ถ้าเกิดว่าเอาพูดถึงเรื่องของความเข้าได้กันได้กับทีมเนี่ยน่าจะเป็นกรกนกเพราะว่ากรกนกเนี่ยอยู่ในรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับอาจจะชินกว่าหลายคนอาจจะมองจังมองว่าบางจังหวะน้องผักกาดเนี่ยอาจจะเซตไม่เข้าจุดหรือไม่โดนก็คือไม่ไม่ไม่เข้าจังหวะจะโคนสักเท่าไหร่อะไรประมาณนี้พอเปลี่ยนหน้าสามหรือเปลี่ยนตรงเลยตัวเซตต่อตัวเซตเนี่ยเป็นกรกนกที่ทำได้ดีอันนี้หมายถึงในนัดที่เจอเกาหลีใต้นะครับแต่แน่นอนว่าตัวเซตทั้งสองคนเนี่ยยังไงก็จำเป็นพอๆกันซึ่งในนัดนี้ปรากฏว่าน้องผักกาดก็ทำได้ดีขณะที่จังหวะที่เอากรกนกลงมาก็ทำได้ดีเช่นกันอาจจะมีช่วงจังหวะที่ให้เสียวๆแล้วก็มีโดนลันแต้มโดนเสียแต้มนะครับแต่สุดท้ายเนี่ยโดยรวมก็ทำได้ดีกว่าทางฟิลิปปินส์ โดยเซตแรกเนี่ยสูสีกันนะครับซึ่งฟิลิปปินส์เนี่ยเขาก็นำก่อนด้วย <laughs> ก็ผัดกันนำผัดกันตามจนในช่วงท้ายๆเนี่ย เรามีจังหวะนำอยู่ สองสาม แต้มก่อนที่ทางฟิลิปปินส์จะแซงเราเป็น สิบหกต่อแปด ปรากฏว่าไทยใส่หน้าสามนะครับซึ่งหน้าสามของเนี่ยของเราก็จะเป็นกรกนกกับปายซึ่งปรากฏว่าทำได้ดีเพราะปายเนี่ยสามารถรบกวนบล็อกได้นะครับบุกได้ด้วยขณะที่กรกนกก็มีความพลิ้วแล้วก็เข้ากับชุดนี้อยู่แล้วแซงนะครับแซงเฉยเลยแล้วก็ แซงยาวแล้วทางฟิลิปปินส์ได้อีกสามแต้มเท่านั้น ทางทางไทยเนี่ยก็ชนะไปในเซตนี้ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด คือแซงแซงมาได้พอสมหลายแต้มเลยนะครับเท่าที่จำได้นี่คือหกแต้มเป็น ยี่สิบหกต่อสิบแปด ก่อนที่จะวนกลับหน้าสามเหมือนเดิมก็คือใช้ใช้หน้าเดิมซึ่งก็ทำได้ดีแล้วก็สามารถเอาชนะได้ในเซตนี้ก่อน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด นำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ ขณะที่เซตที่สองนะครับปรากฏว่าคราวนี้ไทยเนี่ยดูเหมือนความกดดันจะคลายไปแล้วก็สามารถทำได้ดีไม่ว่าจะเป็น ใช้ผักกาดผักกาดก็ทำได้ดีนะครับมีจังหวะหลอกแล้วก็มีจังหวะที่ฟรีบอลเนี่ยเป็นจังหวะที่เล่นได้หลายหน้าผักกาดก็สามารถเล่นเองได้ด้วย ก็ในเซตนี้นำค่อนข้างไกล ก็ประมาณ เก้า แต้มนะครับ ประมาณถ้าถ้าจำไม่ผิดจะจะมีจังหวะที่ทางฟิลิปปินส์พยายามไล่มาเหลือประมาณ ห้า แต้ม หก แต้ม แต่ไทยก็ยังสามารถรักษาสถานการณ์ได้ วันนี้แต่ละคนก็ทำผลงานได้ดีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวจริงหรือว่าตัวสำรองที่ลงมาแคบหมูเนี่ยก็ตบได้ดี รวมไปถึงซันวาเนี่ยก็ทำได้นะครับน้องไอซ์ณัฐวรรณก็ได้ อย่างวิสรุตทางสรุตยาสรุตยาเออะเนี่ยลงมาก็มีจังหวะเสิร์ฟสวยๆอาจจะไม่ถึงขนาดว่าทำให้เขาก็คือไม่ถึงกับได้เอสนะครับ แต่ว่าก็รบกวนการรับเสิร์ฟของเขาได้ นี่ของเป็นจังหวะของสรุตยานะครับ เซตนี้ไทยก็ชนะไปได้อีกครับ ยี่สิบห้าต่อสิบแปด นำสองต่อศูนย์ เซตที่สามไทยก็ยังทำเกมได้ดีกว่าครับนำตั้งแต่ช่วงต้นๆเลยจนถึงเกือบกลางเกมครับ ไทยนำไป สิบสองต่อเจ็ด ลูกนี้ก็เป็นลูกที่เป็นโนตกลงไปสั้นหลังจังหวะที่แรลลี่กันได้สักพักนึงนะครับ สุดท้ายเรามีจังหวะได้ฟรีบอลแล้วก็ตบลูกนี้ลงไป ช่วงท้ายเกมไทยก็กระหน่ำเลยนะครับ ตั้งแต่กลางๆจนถึงท้ายเนี่ย โดยสรุตยาลงมาแทนแคบหมูเพื่อมาเสิร์ฟก็ยังกดดันได้ต่อเนื่อง ไปไปมาๆครับ แต้มช่วงท้ายทิ้งขาดมากๆเป็น ยี่สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด สุดท้ายไทยก็เอาชนะไปไม่มีปัญหา สาม เซตรวดเป็นที่หนึ่งของกลุ่มครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ